สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันก็พามาดูหน่อไม้จะมาเล็มหน่อไม้จะว่ามันจะมีหรือเปล่าอยากกินจ้ะ มาดูกันจ้ะว่ามีเปล่า ตามมาลุ้นกันจ้ะว่ามันจะมาเล็มจะได้หน่อไม้หรือเปล่าจ้ะไปจ้ะ โอ้มีจ้ะนี่จ้ะ โอ้ โอ้หนึ่งหน่อแล้วจ้ะ โอ้ มีจ้ะยังมีอยู่จ้ะ อู้ สองหน่ออู้หลายหน่ออยู่จ้ะ อู้หูนี่จ้ะ โอ้ มีจ้ะมีจ้ะ นี่จ้ะ โอ้นี่จ้ะโอ้ ไม่คิดว่าจะมียังมีอยู่จ้ะ นี่จ้ะ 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 โอ้ นี่รุ่นเล็มจ้ะ โอ้ โอ้ ยะ อย่างนี้ก็เอาไปจ้ะ เนี่ยจ้ะโอ้ อ่อนกินไม่ได้ โอ้ อ๋อเสียดาย เนี่ยอ่อนจ้ะ ไหนอีก นี่จ้ะ นี่ลำ บ้องมันก็กินอร่อยจ้ะ เนี่ยจะอ่อนๆ พอก่อนจ้ะนี่อีกจ้ะ โอเคจ้ะ วันนี้ไอ้บ้องนี้ จ้ะ อู้ Da nicht. Da nicht. โอ้ นี่จ้ะ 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 โอ้ สงสัยจะเข้าท่าอยู่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ <laughs> นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ นี่จ้ะ ขนาดมาเล็มจ้ะ โอ้ ดีใจสุดๆ โอ้ นี่อีกหน่อจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ สองหน่อน้อยๆ โอ้ นี่จ้ะ นี่อีกจ้ะ Nicht gesehen. นี่จ้ะ อีกหน่อนึง นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่อีกหน่อ โอ้ มาเล็ม ไม่คิดว่าจะได้เยอะจ้ะ โอ้ นี่อีกจ้ะ โอ้ นี่จ้ะ นี่อีกหน่อจ้ะ งามๆ เลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เหยียบจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ มาเล็มได้ผลเกินคาดจ้ะ นี่จ้ะ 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 โห ขนาดเล็มนี่นะจ้ะ โอ้โห นี่จ้ะ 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 จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ นี่จ้ะ นี่ นี่ นี่จ้ะ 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 นี่หน่อ นี่จ้ะ โอ้ งามๆ เลยจ้ะ ทุกคนจ้า มาเล็มหน่อไม้แต่ไม่คิดจ้ะ นี่จ้ะ เต็มกระแป๋งจ้ะ คาดว่าไม่ใช่รุ่นสุดท้าย แต่ว่าเป็นมาเล็มนี่จ้ะ มาเล็ม มันขึ้นห่างมากจ้ะ มาเล็มจ้ะ โอเคจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ คนเข้าป่าก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้หมานสุดๆ จ้ะ มาเล็มหน่อไม้จะหมานสุดๆ จ้ะ คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยจ้ะ แล้วก็รักคนเข้าป่าชอบคนเข้าป่า ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเข้าป่าด้วยจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็รับทุกคำติชมจ้ะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ